เดี๋ยวคราวหน้าจะซื้อชุดมาให้ไหมเอาสีอะไรคะ
สีแดง
เออโอเค
โอ้
สิบ
หนูเอาสีแดงใช่ไหม
สีแดงก็สีชมพู
หนึ่งห้ามดื้อกับตากับยาย แมนบอ ใช่ไหม
จ้าเหรอวะ
ว้าวว้าวเลย
เบาเลย
ว้าว
อ่ะเอาไอติม ไป พ่อบุญธรรมเอาอันนั้นสุดมาเฮอน้องน้ำแน่ มามามา ซื้ออันไอติมมาเฮออันเยอะได้นี่นะ
เจ๊ตาลูกเอ๊ะเจ๊กอดลูกแล้ว
ฮะ นั่งล่างบดีบ่ตา ฮะ
เจ๊ตา
อยู่นี่กับบรรยากาศงามได้ล่ะดอกไม้สวยแท้
เจ๊ตา เจ๊
เอาพีก็ได้
เจ๊ข้าวสวยอ่ะเจ๊ข้าวสวยของลูกแล้ว
ฮะ เขาสวยออกลูกแล้วบ่ลูก โอ้
เมื่อกี้แฟนไปเสียไปหาหมอหลายมื้อ
อะไรนะหนูไปไหนมา
ไปเสีย
ไปสี่แยกไปหลายมื้อเลยเหรอ
เจ๊ตังซื้ออะไรมาฝากเนี่ยน้องเฟรนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดอะไร
อย่าฟ้าวให้กินไอติมก่อน
ให้กินไอติมก่อน
กินไอติมก่อนแล้วค่อยเอา
เกิดอะไรอ่ะ
ฮะ
เกิดอะไรอ่ะมันก็มีเกิดมาพอดีแบบนี้นะ
เกิบอะไรกิน ฮะ
มีเกิดมาพอดีแล้ว
เอาเหรอไม่เอาเหรอ
นี่ตักเลย
ตาดีตา
เออนี่
เกิดมาพอดีเหมือนกันเลย
โอ้คู่ใหญ่เถอะวะ
ว่าแล้วก็ยังว่าอนุบาลอยู่
เอาก็เผื่อโตเนาะมันก็มีอันนี้เล็กสุดแล้ว
เพื่อน
คุณตาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาโทรศัพท์มานั่งดู
อ่าอันนี้มันใหญ่ไปไหมอ่ะ
อืม
ลองใส่รถ เนาะน้องเฟนไม่เป็นไรดอกง่ายกะ
ใส่ได้
เพื่อใหญ่อีก
น้องเฟรนก็จะโตไปข้างหน้าอยู่
เอาตาแกะตา
ครับ
อันนี้ซื้อไปซื้อน้ำที่โลตัสก็เลยซื้อชุดมาให้
อืม
เอาหนู
หอม
ฮะ
หอม
แซ่บบ่
แซ่บไหม
ชะ
ทำไมยายตังไม่มา
อร่อยไหม
เอาก็ไปธุระอยู่อุดรเนาะ
อืม
เอากินไอติมก่อนเดี๋ยวจะให้ลองเสื้อใส่ให้ดูหน่อยได้ไหม อ้าวไม่งั้นไม่
ไปใส่ให้ดูไปอาบน้ำก่อนให้แม่อาบน้ำให้
ไม่กินไอติมก่อนถ้าไม่ใส่ให้ดูก็ให้คนอื่นเนาะ
กินไอติม เออเดี๋ยวก็ให้คน
ไม่
อ่าถ้าหนูไม่ใส่ก็ให้คนอื่นเพราะว่าคนอื่นใส่ก็ให้เขาไปเลย นะคะ
ไปไปอาบน้ำก่อนแป๊บเดียวแม่อาบน้ำให้ไป
ว่าเป็นยังกินไอติมก้อนสักก้อน
เราก็กินได้สิ
จะข่าวก็ได้
อ๋อ
กินก่อน
เกือบ
สีชมพูเด้อ อันน้อยสุดอันนี้ซื้อยูโรตัด
ครับ
สวัสดียาย
โพนี่ แอตตาโพนี่
ซื้อซื้อเสื้อใส่สงกรานต์มาเฮ้อ
เกิบ
อืม
ซื้อยูโรตัดไปซื้อน้ำไปถวายเนี่ยคู่อันอยู่อันวัดบ้านเฮา
บาท โอมหาชัย
สองร้อยก็แพ็ค
อ๋อ เมื่อแรงกว่าสิไปอยู่ผมก็เลย
มือ
นั่นนะเอาให้อายกินน้ำเนี้ยมันหลายอันค่ะ
พี่โค้ดกินด้วย
เออมันหลายอันนะโคนนะมันจะละลายนะ
มันจะละลายก่อนนี่นะ
เอาไปใส่ทางน้ำอันนั้นช่องฟิตไปใหญ่
เอาพาเช็ดปากมาเตือนเอาพามาเช็ดปากขึ้นนะ
เอาไปใส่ช่องฟิตเนี่ยค่ะ
ช้อนไปทาง
มันกินบ่ทันดอก
ถังน้ำแข็งก็ได้นะ
เออต้องคิดเด้อ
หวานยังมั้งน้องเฟรน หวานบ่
เรื่องปากเพิ่นเอาพาไปเช็ดน้ำเด้อ
โอ้ข้าวสวยออกลูกบ่
ครับไปสามสี่มือละ
เฮ้คือคักค่ะ
พอตะวันตัวดำตัวดึกหาย
ฮะ
อืมหายไปไหนละ
หายไปไหนล่ะมันมีกี่ตัวละหมาหนูนั่น
ไม่รู้ ตัวดำอ่ะสาม
ฮะ
ตัวดำสาม
ตัวขาวตัวขาวเท่าไหร่
ตัวดำสอง
เป็นรวมแล้วเป็นเท่าไหร่
ไม่รู้
เอาตา
ครับอืมครับขอบคุณเลย
ซื้อยูโรตัด
อืม
อันนี้อันนี้อะไรไม่รู้นี่มวกผมไม่หยังเบิ้งเจ๊ตังเก็บเบิ้งก็ดู
ว่าโต๊ะหรือเปล่าอ่ะ
อะไรเนี่ย
คือโต๊ะ
ฮะ
ส่งกางเกงเขาไม่ใช่เรียกส่ง
นั่นไงส่งก็อยู่นั่นแหละ อันนี้อะไรนี่ขอแกะหน่อยนะ
ว่าขบวกรัก
อืม
โอ้หมวกใส่
หมวก
โอ
สงกรานต์โอ้ยใส่
้มีหมวกด้วย
เป็นครบชุด
อ่ะ
มันเป็น
พอดีเลย
กินอิ่มแล้วใส่ให้ดูหน่อย
ครบเสร็จเลยกันอืม รีบกินรีบกิน
อร่อยบ่ แซ่บบ่
กระดาษไม่ใช่ไอติมใหญ่ๆแบบนี้นะ
อ้าวที่แรกซื้ออันเอา ฮะ
แล้วก็ต้องเรียกไอติมใหญ่ๆแบบนั้น
เอาเหรอเอาแบบไหนล่ะ
อืม
เอาแบบอะไรวะ
เอาแบบไหนอีกล่ะ
เอาแบบสีแดงแรงๆอะ
เอาสีแดงเหรอเขามีขายที่ไหนล่ะ
ไม่ถูกอะ
เอาเหรอ
เซเว่นก็มีนะ
เซเว่นก็มี
โอ้ยมันไปเซเว่นไม่ทันหรอกพอจะไปถึงเซเว่นซื้อมามันก็ละลายหมดนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ ไปหาเพื่อนหรือยังคะ
จาก
อ้าวทำไมไม่ไปหาเพื่อนล่ะ แฟนคลับเขาก็คิดถึงนะ
ลองเปื้อนนะ
เมื่อไหร่หนูจะไปหาไปเพื่อนสักที
เบอร์โทรศัพท์แล้วพอ
อืม
ฮะ เปิดโทรศัพท์แล้ว
โทรศัพท์คน ลองนี้
มาแต่งานศพมังหัน
ศพใส่
เอากระหองหลวงตานะ
โอ้
ยายดียาย
อืม มาแต่งานศพหลวงตาหันแล้ว
อืม
แล้วก็โอ้ยมานี่สะก้อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปอุดรต่อเลยนี่
มือนี่
นี่แล้วก็เลยมา
โอ้ อ๋อครับ
เล่นน้ำมูเจ้านี่สะก้อนนะคะ
นั่นน่ะเออ
อ้าวรองเท้าพอดีไหมเนี่ยโอ้ยมีหมวก
รองเท้าโอ้
รองเท้าใหม่นั่นเด้
ด้วย
ทำไม
ใส่ได้สบาย
<laughs> ใส่ลองน้องเฟรนดูรองเท้าหน่อยถอยถอย
ถอยหลังไปไปยืนข้างหน้าดิ
ถอยหลังไหนมาดูหน่อย
เอาไปให้ตังค์เบิ่งเลยหุ่นหุ่น
ไหนดูดิ
อ๋อ
โอ้โห โอ้ยก็ซื้อน้อยกว่านี้กับบ่เป็นแล้วบางคนเนี่ยเป็นอย่าง
น้องบีม
ใหญ่ไปหน้าเต็กแล้วแม่นบ่
เนี่ยเป็นไงยี่สิบสามกิโลละ
โอ้ยใส่ได้อยู่ดอกเกิบซ้ำนี้ก็ได้น้อยใหญ่
อืม
ซื้อน้อยกว่านี้กับบ่เป็นละน้องเฟรนใส่ได้ไหมรองเท้าเอาไหม เอาบ่
L
อ่ะ
อ่าใส่ได้พอดีเนาะ
โอเคมีหมวก
จ้า
เอาจ้าพูดเพราะๆหน่อย
ด้วย ชุดนี้เราไปเล่นสงกรานต์เด้อ
เออ
โอเคไหม
เย้ อีพอ พอ พอ
ฮะ
ตอนไหนพ่อแม่จะมา
ทุกมือนั่นเพิ่นละเมออีหยังกับที่แกว่านั่นไหม
บ่
เออ ก็จะแจ้ง
เนี่ยแล้วมือหยังมีเลขบ่บาดนี่เอาท่านผู้ชมเอาฟังฟัง
คน
เอา
ว่าจังไดยายจะมาเว้าใกล้ๆบ่ได้ยินยะมา
เออ ขยับมาอีก
ยะมา
เพิ่นน่ะนอนนอนตะลับตา
ยับมาบ่
อืม
แม่แม่เพิ่นว่า
ได้ยิน
พูดดัง
แม่แม่เพิ่นว่าออกหัง
ไปเอาไม้มานะ
ๆนั่งนั่งนั่งกับแม่นะ
เอาไม้ยกกระเป๋ามา
อีแม่ถูกเลขเพิ่นว่า
เออ
ยกมา
อีแม่ถูก
ยายยายแล้วเว้าค่อยเขาว่าอันคันเว้าเว้าค่อยขนาดเนี้ย
พูดดังๆเสียงให้เสียง
ไปไหนอะ
จะได้เขา
เดี๋ยวไปเอาไม้มาใส่คุณยายก่อนมันไม่ได้ยินอย่าฟ้าว
นั่นเห็นบอก
<laughs> อย่าฟ้าว โอ้ใส่ชุดงามแต่ว่าน้องเฟนใส่ชุดน่ารักจังเลย
ไปแล้วไฟไปเอาตรงไหนมาให้ดู
ไม่ต้องเอามา
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
ปิดปิดปิดก่อนปิดเครื่อง
ปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อน
โอ้โห เจ๊ตังซื้อชุดมาให้
ไปดูนะ
ไปดูข้างนอก
ฮาวายน่ารักมากเลยชุดนี้
ปิดเครื่องก่อน
อยากดูนะ
อืม
อย่าพึ่งคุยกับคุณยาย
เพิ่นฝันเพิ่นเคย
อ๋อ
ก่อน
ฝัน
ยกมากระต้าน้อยๆหัน
เพิ่นเลยฝันว่าอีแม่ถูกเลขหั่นนะเออ
บอก
อืม
ปิดโทรศัพท์ก่อนลูก
แต่ว่ามัน ปิดโทรศัพท์ก่อน
น้องน้องเฟนปิดโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวเจ๊ตังไปซื้อไอติมมาให้กินเด้อ
ปิดเครื่องก่อนเออ
เดี๋ยวคราวหน้าจะซื้อชุดมาให้ไหมเอาสีอะไรคะ
สีแดง
เออโอเค
โอ้
สิบ
หนูเอาสีแดงใช่ไหม
สีแดงก็สีชมพู
หนึ่งห้ามดื้อกับตากับยาย แมนบอ ใช่ไหม
จ้าเหรอวะ
ว้าวว้าวเลย
เบาเลย
ว้าว
อันนี้เอามากระตาน้อยๆหันแหมเอาอันบุมีไม้อีกตัวหนึ่งฮะ เอาเจ้าเฮ็ดเฮียบ่หัน
ว้าวเลย
ก็มันเน็บอยู่ในกระเป๋าแหม
มา
อืม
อย่าเพิ่ง
ได้เลย
เป็นไม้ได้อะนะเฟรน
เอาไปเลยก่อน
ไม่คู่มันนี่แหมเออเนาะ
เฟนปิดซะก่อนเอา
ปิดก่อนน้องเฟนลูก
ปิดก่อนสุดละ
แม่
อ่ะ
อืม
ถอด
โอเคกันวันนี้
อ่าก็ได้ก็ได้ของยายจวนนี่แหละ
ถอดอันนี้ออก
ค่ะ
อ่าเอา
ฮะ
เฟนนี่อย่าไปจับดิอย่าไปจับ
ของยายจวนนี่แหละ น้องเฟนอย่าจับไม้นะลูกเดี๋ยวให้คุณยายคุยกับ
อืม แล้วก็มองกล้องเวลาพูดต้องมองกล้องด้วย
เจ๊ตังก่อนหนูกินไอติมแล้วใช่ไหมคะ
เพิ่นหัน เพิ่นหันจังฝันสิฝัน
โอเคไหมไม่ดื้อเนาะ
จะไปเอาไอติมแบบนี้สิ
สามคืนนี่นะส่วนเราเนาะ
เออไปเอาไอติมเอามากินก็ได้ไอติมมากินก็ได้
เออ เพิ่นก็เลย
ฟัง
ไป
เว้า
ยายแม่
เพิ่นก็เลยเว้าอั่นว่าหันอีแม่จะถูกเลขเพิ่นว่า
เดี๋ยวจะฟ้าวน้องน้องอยากให้เอาไอติม อ่ะคุณยายเอา
อ่า
อืม
พูดเลย
แม่จะถูกเลขเพิ่นเว้าหัน
ค่ะ
ก็เลยถามเว้าตัวเกาะว่าหันเว้าในแล้ว
ก็ดังๆวะ
อีแม่เพิ่นว่า
ค่ะ
ให้ซื้อเลขเด้อมันถูกเลข
ไปทางไหนน้องเมกนะครับ
ก็เป็นน้องเมฆ
ครับ
สรุปเป็นตัวเลขเอ่อของน้องเฟนละเมอเนาะคุณยายเนาะ
มันลอยๆแล้วอ่ะ
ศูนย์ศูนย์หยังก็ศูนย์หก
อืม
อาจจะละเมอหรือไม่ละเมอก็ไม่รู้อันนี้นั่นศูนย์หกเจ็ดนะคะ
ศูนย์ ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ดค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ยายว่านอนรับอยู่ แต่ว่าได้ยินเสียง
แต่ว่าผมโบอยู่ผมตื่นแต่เช้าผมออกไปหน้าประมาณตี
ครับ
ค่ะ
สามตีสี่เลย
ค่ะ
น้องเฟ้นนี่รับเนาะยายเนาะ
น้องเฟนรู้สึกตัวไหมพูดตัวเลขอะไรหรือเปล่าหนูได้พูดอะไรไหมคะหนูได้พูดไหมหนู
รับ
ได้พูดไหม
พูดว่ายังไงอ่ะ
พูดว่าไง
ไม่รู้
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 เอ้าคุณยายบอกว่าหนูพูดเลขอะไรห้าหกเจ็ด
ไม่รู้
ไม่รู้
เออเสร็จแล้วยาย
ศูนย์หกเจ็ดไม่ใช่ห้าหกเจ็ด
ถ้าว่า ถ้าว่าซอไปแล้วล่ะแล้วลูก
เออแม่นอยู่บ่ถาเขาบ่ให้
แกสิบอกคำเดียว
เอาเอาเอาย้อยย้อยเอาลงมา
ถามหลายลบเนาะถามเด็กน้อยเนาะ
เอาเฟนพอบอกอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่ง
ข้างล่าง
เออ
กินพี่เชื่อ
เขาบ่ให้ถามหลายลบหลายรอบอ่ะบ่เป็นหยังถามคุณยายแล้วก็คือเข้าใจตัวเลขอาจจะเป็นโชคลาภก็
อืม อืม
เราก็ลอง
อาจเป็นได้เนาะ
อืม
พิจารณาเบิ่งเนาะของหมู่นี้มันก็
ค่ะ
บ่ไปนั่นเห็นจักคนดอก
อุ้ยแต่ว่างวดที่แล้วก็ถือว่าผิดแต้มเดียวเนาะยาย
ครับครับ
เออ
อืม
เมื่อที่แรกมันก็บอกอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
ขอประตูด้วยหน่อย
ค่ะ
งวดนั้นก็บอกบอกตัวนี้แหละเนาะที่ว่าบอกให้ยาครูเนาะ
เออนี่แหละจะบอกให้พระนะ
เออบอกยาพระ
บอกให้ยาครูจะไหน
ให้ผมเขียนให้อยู่วัดเลยห้าหกแปดนะ
ว่า โอ
พระก็ใส่เอาว่าซั่น
้
ห้าหกแปดมันออกห้าสามแปด
ห้าหกแปด
เอาห้าสามแปด
อืม
โอ้
อ๋อ
ค่ะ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 เอาอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภ
โอ้ยหมู่ข้อยก็ซื้อกันว่าซั่น
ครับ
หวยถ้าถูกถ้าออกตรงนั้นก็ข้อยก็ได้หลายหมื่นทีเดียว
ห้า
ค่ะ
อืม
แต่ว่าน้องก็เคยบอกถูกเนาะเฮาก็เลยมั่นใจเนาะพูดถึงเนาะ
ครับเออแต่ผมก็เลยนั่นนะ
อืม
ค่ะ
ร้อนไหม
อืม
ทันแล้ว
กะ
มันจะย่อย มันจะย่อยอย่ามาเกอะ
กันคันผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมเด้อท่านผู้ชมก็เป็นเพียงแนวทางเนาะคุณยายเนาะ
เป็นแนวทางครับเป็นแค่แนวทาง
อืม
เฮาก็
แค่นั้นแหละ
เขาเรียกว่าเราก็เล่าสู่กันฟังนะคะ
เราสู่กันฟัง
เนาะคุณตา
เราก็ไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ลองพิจารณาดู อันนี้มาหาน้องเฟนแวะมาหาน้องเฟนซื้อไอติมมาให้แซ่บบอไม่คุยด้วยเลยแซ่บบอแซ่บอยู่บ่ลูกฮะ
อร่อยไหม
เสือเสือ
เอาเลิกกับชิ้นย่างอ่ะเดี๋ยวจังไปซักว่า
อ้าว
เดี๋ยวค่อยซักเดี๋ยวค่อยซัก
เป็นหยัง ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูก็ไปอาบน้ำ
เลอะเสื้อใหม่แล
เด้อ้
ว
เอากินก้มด้วย
เสื้อ
เวลาหนูกินหนูก็ก้มด้วยดิเออกัดเลย
ก้มไหนเขาลูกจะ ก้มไปทางโน้นหันหน้าไปทางโน้นจะถูก
อ่า
เออ
หรือไม่เอาไอติมดีกว่าคราวหน้ามันเลอะ <laughs> เอาไหมไอติมนั่น
แม่เพิ่นก็จะมาสงกรานต์นี่แหละวันที่เออวันที่สิบเอ็ดเพิ่นมา
เอาบ่ โอ
มาอยู่บอก
้
เออ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ไม่หรอกครับว่าเจอโควิดอีกเนาะ
มีมีแต่ผู้เกาหลีเนาะ
อ่า
ครับ
บ่ได้มา
ค่ะ
ผู้อยู่เกาหลีบ่ได้มา
ลูกสาวอยู่เกาหลีบ่ได้มาเนาะมีแต่
อืมไม่มา
ผู้อยู่กรุงเทพนะคะ ได้มาแม่น้องเฟนจะมาสงกรานต์
เออมา อืม
อ่ารีบกินให้หมดลูกมันเลอะไอติมหนูนั่นมันเลอะบ้าน เดี๋ยวมดขึ้น มากินข้างล่างนี่จะได้มดไม่ขึ้น
ผมก็อยู่จังซี่แหละทำมาก็อยู่กับลูกกับหลานนะ
คุณยายมั่นใจบ่ตัวเลขน้องเฟน
ดื้อดื้อ
ในความรู้สึกตอนนี้ตัวเลขมั่นใจบ่
มีความมั่นใจไหมที่ว่าศูนย์หกเจ็ดเนี่ย
ข้อยก็คิด
ที่หลานบอก
ในความรู้สึกเจ้า
ว่าเอ๊ะมันก็ข้อยก็คิดว่ามันมั่นใจอยู่หั่นล่ะเนาะ
มั่นใจคักบ่
มันความมั่นใจนี่
สำหรับตัวเลขของหลานนะในความรู้สึก
เออเพราะว่ามันมันบอกตัวเริ่มมันกับพิษไปจักหน่อยจังซี่นะ
คือมันต้องมีตัวเข้าแม่นว่าล่ะ
มันสิผิดไปตัวเดียวครับ
ครับ
ต้องมีตัวเข้าอยู่
เออ
เออ
แล้วเนาะ
เออมันมีตัวเขาอยู่แล้วจัง
เออ
ล่าสุดนี่ผิด
ซี่นะ
คันว่าเจ็ดคันว่าศูนย์หก
แค่แต้มเดียวสามตัว
เออ
เจ็ดหกเจ็ดนี่เจ็ดอาจสิลงเรือไว้จังซี่นะ
ค่ะ
คือสิเป็น
ถ้าแม่นจับเอ่ออันนี้มันเป็นสามตัวเนาะถ้าแม่นจับสองตัวเด้เฮาสิจับจังใดให้เอาสามตัวเลยบ่ถ้าแม่น
สามตัว
ก็จังว่า
ยายคิดว่า
สองตัวน่าจะเป็นหกเจ็ดนะ
อยู่เด้อข้อยก็จะเป็นอืม
ฮะ
ผมมักอยู่หกเจ็ด
บ่
ผมหาซื้ออยู่ของบันไดอยู่เอาได้จักใบกับมือเช้านะ
ใจสอง
ได้สอง
บ่
ครับซื้อใบหา
คุณยายซื้อตัวใดสัน
ก็ซื้ออันนี้แหละลอตเตอรี่
ซื้อน้ำกันเนี่ย
หก
ที่แหละ
เลือกน้ำกันว่าครับ
เจ็ดนี่ โอ
อืม
หกเจ็ดแสด้งว่าเป็นเลขมักจังน้อยอยู่เนาะใหญ่เนาะ
โอ้หกเจ็ด
อืมซื้อสอง
ก็มาเอาหกศูนย์อีกสองใบ
ค่ะ
ผมคิดหกตรงนี้ต้องหลงเหลือไว้ครับ
หกศูนย์เจ้าก็เอาเบาะตา
ครับผมเอาอีกสองใบ
โอ้ค่ะ
มียังห้องห้องซื้อเป็นหาใบได้มือเสาเนี่ย
กันไว้เนาะตาเนาะ มันมีศูนย์หกเจ็ดเนาะ
ค่ะ
โอ้วังใบใบเนี่ย
ก็ซื้อหกศูนย์
ค่ะ
ก็
อีเงินผมมันนี่ผมได้ซื้อไว้
อ๋อ
ครับครับเป็นบ้านเลขที่
ตลอด
อ๋อบ้านเลข
เสือไว้
ของคุณตาคุณยาย
ที่คุณตานี่สี่เจ็ด
สี่เจ็ดครับ
อืม
อ๋อบ้านเลขที่คุณตาสี่
ผมผมจะติดจะติดตามตลอด
ค่ะ เลขบ้านเลขที่คุณตาสี่สิบเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม เนาะ อันคุณยายฝันบ่คะนี่
บ่ฝันเลย
บอก
หลับ
โอ้รับนะคะ คุณยายรับ สรุปแล้วเลขงวดนี้คุณยายคงจะเอาของหลานเนาะ
ของ
ของ
เออเจ้า
เขาเป็นของหลาน
น้องเฟรนนะเนาะ
ของหลาน
คงสิ
นั่นแหละครับ
เออของน้องเฟรน
มั่นใจของหลานเนาะ
อืม
บัดนี้
เปิดละ
เอากันเลย
อยากคุยได้ไหมเออได้อยากไป
อะไร
อยากได้อะไรพูดให้มันชัด
ว่าอะไรคะ
อยากคุยได้ไหมดี
ฮะ
ๆฮะ
อยากคุยได้ไหม
อ๋ออยากคุยใส่ใหม่ก็คุยอยู่นะนะมันก็เข้าใหม่อยู่ได้เดี๋ยวนี้ค่ะ
เออมันเข้าไม่อยู่
อยากได้อ่ะ
อยากจะเอาเสียบตรงนี้ใช่ไหม
เอามันเดี๋ยวให้ยายคุยก่อนแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว ให้ยายคุยให้ยายตังคุยแป๊บเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ตังเจ๊ตังจะคุยกับหนูอยู่เดี๋ยวขออยู่คุยกับยายแป๊บหนึ่ง
สำหรับคลิปนี้นะคะก็
ว่าหน้าสีอะไรนะเสื้อสีอะไร
แอดมินก็ได้ซื้อชุดนะคะ
ไม่เอาใช่ไหม เอา
ชุด
เอาสีอะไร
ไหมคะ
น่ารักน่ารักนะคะ มาฝากน้องเฟรนนะคะก็
แน่คือเครียดไหวทะเนาะ
เป็น
เมื่อยเด็กกัน
เสื้อแล้วก็กางเกงขาสั้นแล้วก็มีหมวกด้วยนะคะ
<laughs> หน้าบูดอีกและยาย
แล้วก็
เครียดแล้วอยากจับใหม่
รองเท้าสีชมพูนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ
ไป
คุณยายก็บอกว่าน้องเฟรนนะคะ บอกว่า เอ่อตัวเลขสามตัวนะคะ บอกคุณยายนะคะ ศูนย์หกเจ็ดนะคะ นอนฝันนะคะ ไม่ได้ฝันนะคะท่านผู้ชม นอนแล้วก็บอกเป็นตัวเลขเลยนะคะ เป็นศูนย์หกเจ็ดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะ โชคลาภนะคะ ตัวเลขอาจจะมีสิทธิ์เข้าหรือมีสิทธิ์หลุด อันนี้เราก็ไม่รู้ได้นะคะ ก็ฝากไว้โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ